สวัสดีเจ้า มาพบกับช่องสามพี่น้องสไตล์บ้านๆ แหมแล้วนะเจ้า วันนี้ก็จะปาทุกคนมาทำกับข้าวนะเจ้า วันนี้ก็มาทำกับข้าวเมืองๆ ของเฮานะเจ้า วันนี้ก็จะอ๊อกเขียดนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นวัตถุดิบของเฮานะเจ้า วัตถุดิบหรือเครื่องปรุงตี้เฮาจะมาอ๊อกเขียด นี่เจ้า ขาดบ่ได้ก็คือเขียด หอมขาว หอมแดง พริกแดง อันนี้ซื้อเพิ่มนะเจ้า กั๋วมันบ่ปอนะเจ้า จะมีผักแคบ ผักหล้า บะเขือ ผักขี้หูด ตะกี้ลืมบอกไปนะ เครื่องมันก็คือมีกะปิ แก่นหอมป้อมนะเจ้า บะเขือ ข่า จะไคร้ ใบบ่าขูด ขมิ้นนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นวัตถุดิบตี้เฮาจะเอามาอ๊อกเขียดนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นน้ำพริกตี้เฮาต๋ำเรียบร้อยนะเจ้า เหลืองงามเหลืองดีนะเจ้า เอาเครื่องปรุงตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้ต๋ำคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเลยนะเจ้า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า เรียบร้อยนี่เลยเจ้า เปิดเต๋าตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเลยนะเจ้า พอน้ำมันเดือดสักหน้อยนี่ก็ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาต๋ำตะกี้นะเจ้า พริกแก๋งตี้เฮาต๋ำตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปคลุกเคล้า เปิ้นฮ้องว่าคน คน คน คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า คนจ๋นมันหอมขึ้นหอมขึ้นเลยนะเจ้า คนเสร็จกรกกกกักสักกำนี่นะเจ้า ก็เอาเขียดตี้เฮาเปิ้นฮ้องว่าสับ สับ สับปุ้นสับเพมอกหื้อมันอันนี้นะเจ้า คน คน คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋น ถ้าหอมแล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลยนะเจ้า จากหั้นก็คนสักกำนะเจ้า ก็เตรียมผักตี้มันสุกยากๆ ใส่ลงไปก่อนนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นบ่าถั่ว บ่าเขือ ผักขี้หูดนะเจ้า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ใส่ลงไปสักกำก็เตรียมตี้จะเอาผักหล้าใส่ลงไปต่อไปเลยนะเจ้า เพราะผักหล้าก็สุกยากหน่อยนะเจ้า นี่เจ้า พอมันเดือดสักกำก็ผักหล้าลงไปเลยเจ้า จากหั้นเฮาก็เตรียมด้วยผักแค ผักหยังตี้เฮาเตรียมไว้ ผักตี้เฮามักเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ใส่ลงไปคนหื้อเข้ากั๋น แล้วก็รอหื้อน้ำมันแห้งนะเจ้า ถ้าน้ำมันแห้งมอกคลุกคลิกนี่ก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยเจ้า อ๊อกเขียดเจ้า